อ่า อ่า ไปอีกรอบครับ ไปอีกหนึ่งรอบแล้ว เจ้าผุนเพิ่งกับเกี่ยวคือกันพี่น้อง นะครับ เจ้าผุนมันเกี่ยวสามมือละ รถมันเสียบ่อยครับ นี่ครับผม ออกกันอีกแล้วกับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ ช่วงนี้บ่มี เวลาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ เกี่ยวเขาครับเกี่ยวเขาครับผม เกี่ยวเขาอยู่ นะครับ เลย ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิป เนาะ งานหลาดงานหลวงครับ อากาศท้องฟ้าแจ่มใสครับมื้อนี้ นะครับผม เอาเป็นว่ามื้อนี้เฮาสิมีแต้มมีหนูให้พี่น้องเบิ่งบ่นะครับ ก็ว่าสิถ่ายยามใดกะ บ่ได้ถ่ายจักเทื่อนะครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันว่า มื้อนี้เฮาสิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่นะครับ บรรยากาศดีๆลมว่อยๆนะครับดูแลสุขภาพกันแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา ฤดูการเกี่ยวข้าวครับ บรรยากาศแจ่มๆรอติดตามกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิได้หนูบ่นะครับสิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่นะครับ จัดไปครับผม อ่า อ่า ไปอีกรอบครับ ไปอีกหนึ่งรอบแล้ว เจ้าผุนเพิ่งกับเกี่ยวคือกันพี่น้อง นะครับ เจ้าผุนมันเกี่ยวสามมือละ รถมันเสียบ่อยครับ ของเราถ้าไม่มีปัญหาก็น่าจะเสร็จ จากนี้ขึ้นไปหาปลาครับผม ปลานู่นนะครับ เดี๋ยวจะหน้าต่อๆกันอีก เอาให้เสร็จ จะได้รีบลงคลิปให้พี่น้องดูนะครับผม ไปรอติดตามกันมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่นะครับ มาแล้วครับผมพี่น้องแต้มแรกใหญ่ทำตวงเลยสุดยอดครับ แต้มแรกมาแล้วถ้าเบิ่งอีกครับอาชิมีอีกบ่นะครับผม น่าจะหลายอยู่ครับอ่ะรอติดตามกันต่อไปพี่น้องเมื่อกี้คุบหนูบ่ทันพี่น้องเอ้ยหนูกำลังเป็นบาวลุ่นๆครับแต่ว่างานนี้น่าจะหลายครับรุ่นน่าจะเยอะอยู่เมื่อกี้พี่เกี่ยวข้างบนมาครับพี่น้องเหลือเขาดอเพิ่นมันเกี่ยวเขาใหญ่ก่อนมาลุ้นกันว่าจะมีโตเพิ่มบ่นะครับเห็นแล้วเมื่อกี้นี่คุยคุบบ่ทันมีแท้แน่นอนครับรุ่นนี้น่าจะหลายครับผมรอติดตามกันว่าจะได้จักแต้มข้างๆเพื่อเกี่ยวไปแล้วครับมันมาร่วมกันอยู่นี่แท้แน่นอนจัดไปครับรอถ้าเบิ่งว่ามันสิมีแม่มันบ่แต่ว่าลูกมันเห็นแล้วครับผลประกอบการงานเมื่อกี้พี่น้องกบนี่นะฮะ <coughs> กบอบอบหนูคุบอะไรพี่น้องเอ้ยไปครับตอนนี้ขึ้นไปเทิงขึ้นไปข้างบนอีกไปเกี่ยวเขาคนละอย่างคนละแนวกันครับแดดจัดแห้งครับวันนี้ไปครับตอนที่ตามกันจะมีแต้มเพิ่มบ่นะครับ <sighs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเหลือแต่ถ้อยเขาพี่น้องเอ้ยบ้านี่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวไปงานต่อไปนะครับไปงานต่อไปว่ามีผลประกอบการอื่นเพิ่มด้วยพี่น้องเอ้ย กบหลายๆครับ แต่ว่า บ่ได้จับจับบ่ทัน ต่อเฟืองมันหนาครับ ไปครับพี่น้องผมเลื่อนรถ พุ่นพุ่นเขาก็มาละ รถสวนกันอยู่นะครับรถหลายครับผม ไม่ ไปครับผม ไปครับพี่น้องผม ต่ออีก เจ้าหนึ่ง <laughs> มาลุ้นกันว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่นะครับ หนูกบ นกหนูปูปีก <laughs> ไปไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง นี่ครับเตนี่ขึ้นไปหาปลาคือเก่า ไปครับผม รอติดตามกันว่าจะมีแต้มเพิ่มบ่นะครับ ได้เพิ่มมาอีกแล้วครับพี่น้องหนึ่งแต้ม จะลั่ง กระดูกกรอบรุ่นนี้ นะครับ หนึ่งแต้มมาแล้วกับกบอีกสองตัว กบกบกบ อ่ะ คุณครับผม อยู่ทางหัวหน้านะครับ หัวไร่ปลายนาเลยนะครับ ยังเกี่ยวกันอยู่คุณอยู่ครับผม รอติดตามผลงานอีกว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่พี่น้องครับ นี่ฮะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆแนวนี้แหละครับผม แก้วครับ แต้มที่สองกะ ถือว่าใส่กำลัง น่ากินครับผม ย่างก้อย ย่างซับใส่บกม่วงครับ คุณครับ ไปครับผมเราติดตามแต้มต่อไปว่า สีหมานบ่นะครับ จัดไป ครับพี่น้องผมตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วครับผม เสร็จแล้ว ไง
โอ้ยบ่ได้พอร้อยดอก
เสร็จไปที่เรียบร้อยแต้มมันมีเพิ่มครับผม แต้มเท่าเดิม
หมาคือบ่ควรหนูหนูอยู่คน ไปเด้าหอก
นี่แหละครับสาเหตุที่ว่าบ่ค่อยได้ลงคลิป
ไอ้แต่ไอ้
ค่าครับผมค่าเวียกค่าเวียกค่าเกี่ยวเขา
ได้หนูน้อยตัวหนึ่ง
ถ้ามาคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมแน่นอนพี่น้องเนาะ บอลหาอยู่หากิน
บ่สิจงไว้คนอยู่นี่ตัวนี้เอาเสียงนี่
แบบบ้านๆนะครับ บ่ค่อย มีเวลาลงคลิปปานใดนะครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมก็จะเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนละครับ
บ่ได้ขนอยู่ นี่ตัวสิจงไว้ข้าวเหนียวนี่
คลิปต่อไปก็
สิแล้วตัวนั้นมา
คันมาคลิปแนวนี้ผมก็จะลงให้เบิ่งอีกนะครับ
แล้วต่อบ่พ้องสีสอบ
เอาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ
บ่ยากบ่ยาก
สวัสดีครับผม